สวัสดีแฟนๆ Pokemon ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆ ของเกม Pokemon Legends ZA ก่อนที่จะถึง Live Pokemon Direct ในวัน Pokemon Day ในค่ำวันนี้นะครับ และก่อนอื่นผมก็อยากจะขอเชิญเพื่อนๆ มารับชม live stream ของผมนะครับ ที่จะมานั่งดูนั่งคุยใน Pokemon Direct ซึ่งวันนี้ผมจะเริ่ม stream ตั้งแต่ สอง ทุ่มหรือว่า ยี่สิบ นาฬิกานะครับ แต่ว่าไลฟ์จริงของเขาเนี่ยจะเริ่มตอน สาม ทุ่มหรือว่า ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับสำหรับวันนี้ผมจะพูดถึงเกม Pokemon Legends ZA เป็นหลักครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แฟนๆ Pokemon หลายคนรอคอย และหลังจากที่เขาปล่อย trailer แรกออกมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า Pokemon Day ในปีที่แล้วเนี่ย ก็หายจ้อยไปเลยครับ ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมให้พวกเราได้ลุ้นกันเลยสำหรับเกม Pokemon Legends ZA นั้นเป็นเกมในซีรีส์เดียวกับ Pokemon Legends Arceus ที่ออกวางขายในปี สองพันยี่สิบสอง และเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็นการคาดคะเนจากข้อมูลที่ผมรวบรวมและหามาได้ จากตัวเกมภาคหลักภาค เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นภาคที่เป็นต้นแบบของเกมภาค Legends ZA นะครับ รวมถึงเนื้อหาอื่นๆที่ถูกเปิดเผยจาก Official ด้วย และต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาที่ผมคาดเดามาจากข้อมูลที่ผมรวบรวมมานั้น เป็นไอเดียที่เกิดจากความเห็นส่วนตัว แล้วก็ประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับ Pokemon นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากว่ามันตรงก็ไม่ใช่ว่าผมไปรู้อะไรมาก่อนนะครับสำหรับเกม Pokemon ในซีรีส์ของ Legend นั้น หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นซีรีส์ที่ทำมาเพื่อเล่าอดีตของภูมิภาคต่างๆของโลก Pokemon แต่จริงๆ แล้วหลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วก็ใช้เวลากับมันไปตั้งเยอะเนี่ยนะครับ ผมมองว่าภาค Legend เป็นภาคที่ต้องการที่จะทำเนื้อหาเกี่ยวกับตำนาน หรือว่าเล่าเรื่องต่างๆของ Pokemon ในภูมิภาคนั้นให้มากกว่าเดิมเท่านั้นเองครับ แต่มันก็ไม่แปลกนะครับที่จะเป็นภาคเกี่ยวกับอดีต เพราะว่าถ้าหากว่าพูดถึงตำนานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงอดีตครับและในเกมภาค Legends ZA นะครับใน trailer แรกสุดเนี่ยมันมีการเปิดเผยชื่อเรียกบางส่วนของเกมที่เขาใช้คำว่า Urban Redevelopment Plan หรือว่าแผนปรับปรุงและพัฒนาเมือง และในตัว trailer ก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าเมืองหลักที่จะมีเนื้อหาสำคัญในภาคนี้คือเมืองมิอาเร่จากภูมิภาคคาร์ลอสนั่นเอง ในส่วนนี้ของ trailer เราจะเห็นว่าภาพสเก็ตต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันดูจะเป็นเนื้อหาที่เกิดขึ้นจากยุคสมัยปัจจุบันของ Pokemon ครับผมจึงมองว่าในเกมภาค ซี เอ นั้น เนื้อหามันน่าจะมีส่วนที่ให้เราได้เดินเรื่องในยุคปัจจุบันของ Pokemon ด้วยนะครับ แต่ทางนี้เขาก็คงจะไม่ทิ้งความโดดเด่นหลักๆของซีรีส์ Legend นะครับ นั่นก็คือการเล่าเรื่องอดีตครับ ผมเลยมองว่าตัวเกมอาจจะมีฟีเจอร์บางส่วนหรือว่าเนื้อเรื่องบางส่วนนะครับที่ให้เราได้กลับไปท่องอดีตของดินแดนคาร์ลอส เพราะนอกจากการเล่าตำนานต่างๆแล้ว อีกหนึ่งเนื้อหาสำคัญของเกมซีรีส์นี้ก็คือ Pokemon ในร่างอดีตครับ อย่างเกม Pokemon Legends Arceus ก็มี Pokemon ร่างอดีตถึง สิบหก ร่าง และ Pokemon สายพันธุ์ที่หาพบได้ในยุคอดีตอีก เก้า ตัว และถ้าหากรวมร่างดั้งเดิมของ Pokemon ในตำนานอย่างพาวเกียและก็ดีอันกาก็จะทำให้มี Pokemon ใหม่ๆเข้ามาในซีรีส์นี้เกือบ สามสิบ ตัวกันเลยทีเดียวครับและจากที่ผมได้ลองกลับเข้าไปสำรวจในดินแดนคาร์ลอสมา ก็พบเนื้อหาสำคัญที่อาจจะได้รับการเล่า หรือขยายความเพิ่มเติมในเกมภาค Legends ZA ครับ เนื้อหาในเกมภาค เอ็กซ์ วาย ได้พูดถึงตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ ซี นะครับ ซึ่งเขาเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในช่วง สามพัน ปีที่แล้วของภูมิภาคคาร์ลอส ซึ่งอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับ หากเทียบกับ Legends Arceus เนี่ยมันนานกว่าเยอะเลย เพราะว่าในเกมภาค Legends Arceus มันย้อนกลับไปสักประมาณร้อยกว่าปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอะไรประมาณนั้นนะครับและ เอ ซี เนี่ยในเนื้อเรื่องของภาค เอ็กซ์ วาย ก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ เพราะว่าเขาได้รับชีวิตอมตะมาจากการใช้สุดยอดอาวุธโบราณ ในเกมภาค เอ็กซ์ วาย นั้นได้มีการพูดถึงสงครามในอดีตคร่าวๆนะครับ และมีเนื้อหาเสริมที่หาได้บางส่วนในบันทึกต่างๆด้วย สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้ก็คือเมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว เอ ซี ซึ่งเป็นราชาของดินแดนคาร์ลอสในขณะนั้น ได้ทำสงครามกับดินแดนข้างเคียง เป็นเวลานานหลายปีเลยครับ และในสงครามครั้งนั้น มนุษย์และ Pokemon ก็ได้ร่วมกันต่อสู้จนเกิดความเสียหายไปทั่วดินแดน และทำให้ Pokemon ล้มตายกันเป็นจำนวนมากครับ และในที่สุดไฟแห่งการสู้รบก็ได้พรากชีวิตของ Pokemon ที่เป็นเพื่อนรักของ เอ ซี ไป ด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ความเกรี้ยวโกรธของ เอ ซี ทำให้เขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งเพื่อชุบชีวิตเพื่อนรักของเขาครับ แต่ถึงเพื่อนรักของเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้โดยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับ ความโกรธเกรี้ยวของ เอ ซี มันก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยครับ และทำให้เขาเปลี่ยนสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ให้กลายเป็นอาวุธโบราณ และใช้มันในการทำลายล้าง สุดท้ายแล้วสงครามจบลงด้วยอาวุธโบราณชิ้นนี้แหละครับ แต่ความสูญเสียครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย และมี Pokemon ล้มตายไปเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อนรักของ เอ ซี ได้จากเขาไปเพราะรับไม่ได้กับความโหดร้ายที่เกิดขึ้น และผมได้หาข้อมูลต่อไปนะครับเกี่ยวกับสงครามครั้งใหญ่ที่ว่านี้ แล้วก็พบว่าตัวเกมมีการพูดถึงเสริมเอาไว้จริงๆครับ ในเกมภาค เอ็กซ์ วาย นั้นหัวหน้าทีมแฟลร์ตัวร้ายของเกมเนี่ยได้เก็บบันทึกเกี่ยวกับอดีตของคาร์ลอสเอาไว้ ซึ่งในบันทึกที่ว่านี้ได้บอกเอาไว้นะครับว่าในสงครามแห่งคาร์ลอส เอ ซี ซึ่งเป็นราชาแห่งดินแดนในขณะนั้น เขามีน้องชายอยู่ครับ และเป็นน้องชายที่มีจิตใจอันแสนชั่วร้าย น้องชายคนนี้ของเขาได้นำทัพ Pokemon ออกรุกรานไปทั่วดินแดนคาร์ลอสเลยครับ เพราะเขาต้องการที่จะได้ทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ น้องชายผู้นี้ของ เอ ซี ก็ได้เห็นความเลวร้ายของสงคราม สุดท้ายเขาจึงกลับใจได้ครับ แล้วก็ได้นำอาวุธโบราณของพี่ชายไปฝังเอาไว้ในใต้ดิน และได้บอกที่อยู่ของอาวุธนี้เพียงแค่กับลูกหลานของเขาก่อนที่เขาจะตายไปนะครับ และเพื่อนๆที่เคยได้เล่นเกม Pokemon ภาค เอ็กซ์ วาย ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าอาวุธโบราณถูกฝังเอาไว้ที่เมืองเซคิไทนะครับ ผมคิดว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับสงครามในอดีตของคาร์ลอสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่านำมาเล่าแล้วก็น่านำมาขยายความเพิ่มเติมมากๆเลยแหละครับ หากเกมภาค Legends ZA มีการย้อนอดีต นี่ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่เขาน่าจะกลับไปเล่านะครับ และจากที่ผมได้ลองไปเดินสำรวจในพระราชวังพาฟูม ซึ่งเป็นพระราชวังที่ราชา เอ ซี ได้สร้างขึ้น หลังจากชนะสงครามเมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว ผมก็พบข้อมูลหลายส่วนที่น่าสนใจในพระราชวังนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆของประวัติศาสตร์ในดินแดนคาร์ลอสครับ ในพระราชวังนี้มีรูปปั้นของอัศวินแล้วก็ Pokemon คู่ใจสามตัว นั่นก็คืออีวุย กามะการุ และโกลุกครับในตัวเกมภาค เอ็กซ์ วาย ซึ่งออกมาแล้วเกือบ สิบ ปีนะครับ เขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าวีรบุรุษคนนี้เนี่ยเป็นใคร แต่ถ้าให้เดาในตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวราชา เอ ซี เองนั่นแหละครับ เพราะสุดท้ายถึงแม้จะใช้วิธีการที่โหดร้าย หรือสุดโต่งยังไงก็ตาม แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เอ ซี คือคนที่จบสงครามในอดีตลงได้ ยังไงส่วนนี้เราคงต้องมารอดูการขยายความต่อไปในเกมภาค Legends ZA ครับ ผมเนี่ยอยากให้ทางผู้พัฒนาเกมเขาเล่าในส่วนนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันน่าสนใจมากเลย นอกจากนี้ในพระราชวังพาฟูมยังมีรูปปั้นของโปเกมอนในตำนานอย่างเซคอมแล้วก็เรชิรัมซึ่งเป็นโปเกมอนจากภูมิภาคอิชูรูปปั้นของโปเกมอนทั้งสองถูกตั้งเอาไว้ในสวนขนาดใหญ่ของพระราชวังครับ โดยที่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมครับว่าทำไมจะต้องเป็นรูปปั้นของเซคอมแล้วก็เรชิรัม ผมได้ลองไปหาข้อมูลแล้วก็ทบทวนอีกครั้งนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภูมิภาคอิชู แล้วก็พบว่าในอดีตของอิชูก็เคยเกิดสงครามครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ ผมเลยคิดว่าสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว ที่ดินแดนคาร์ลอสได้รบรากับดินแดนข้างเคียงเนี่ยมันอาจจะเป็นดินแดนอิชูก็เป็นได้ครับเพราะในเนื้อหาของดินแดนอิชูเนี่ยสงครามในอดีตของเขาก็เป็นสงครามที่รุนแรงทีเดียวครับทำให้เกิดไฟป่าและทำให้เกิดการสูญเสียมากมายเลยนะครับซึ่งถ้าดินแดนที่เคยก่อสงครามกับคาร์ลอสในอดีตเป็นดินแดนอิชูจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นร่างดั้งเดิมหรือฟอร์มใหม่ของเซคอมแล้วก็เรชิรัมนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนี่มันเกมภาค Legend ของภูมิภาคคาร์ลอสไม่ใช่เหรอเราควรจะได้เห็นร่างดั้งเดิมหรือว่าฟอร์มใหม่ๆของโปเกมอนในตำนานของคาร์ลอสอย่างเซอร์เนียส อีเวนทัลหรือว่าซีกาสิทำไมถึงเป็นเซคอมกับเรชิรัมล่ะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าข้อมูลในส่วนนี้ผมคาดเดามาจากสมมุติฐานที่ว่าสงครามในอดีตนั้นดินแดนคาร์ลอสได้ทำการรบรากับดินแดนอิชูครับและด้วยสมมุติฐานนี้เซคอมกับเรชิรัมนะครับก็เป็นโปเกมอนในตำนานที่คอยมอบพลังให้กับผู้กล้าแห่งความจริงและผู้กล้าแห่งอุดมคติซึ่งมันจะแตกต่างกับเพาเกียหรือดีแอนกานะครับที่พลังของเขามีส่วนสำคัญเกี่ยวกับโลกของโปเกมอนโดยตรงแต่เซคอมกับเรชิรัมนั้นเป็นโปเกมอนในตำนานที่มาทางมอบพลังให้กับมนุษย์ซะมากกว่านะครับดังนั้นการที่โปเกมอนในตำนานทั้งสองจะรับใช้มนุษย์และถูกใช้ไปในการทำสงครามก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ไหมล่ะครับและนอกจากร่างดั้งเดิมหรือว่าร่างใหม่ของโปเกมอนในตำนานแล้วเนี่ยในเกมภาค Legend นั้นเราก็สามารถคาดหวังถึงร่างในอดีตของโปเกมอนทั่วไปด้วยนะครับผมลองสำรวจดูแล้วในพระราชวังพาฟูมมันมีรูปปั้นของมิโลคานอสสีทองอยู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเขาจะเลือกมาเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ได้ร่างอดีตหรือเปล่านะครับเพราะถ้าพูดถึงความนิยมแล้วเนี่ยมิโลคาลอสเองก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่โด่งดังและเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียวครับอีกหนึ่งในโปเกมอนที่มีความสำคัญในสงครามแห่งคาร์ลอสก็คือคิริคิซันครับถึงกับมีรูปปั้นสีทองวางคู่กับรูปปั้นอัศวินแห่งคาร์ลอสเลยนะครับในเกมได้อธิบายไว้ว่าในอดีตนั้นคิริคิซันจะถูกใช้ในการนำทัพโปเกมอนที่ชื่อว่าโคมาทานะในการออกรบกับศัตรูอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งก็คือร่างแรกของมันนั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะคิริกิซันเนี่ยมีร่างกายที่เป็นชุดเกราะเหล็ก และก็มีแขนมีร่างกายที่เป็นใบมีดนะครับ มันเหมาะกับการสู้รบมากๆ และถ้าหากว่าเพื่อนๆดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าสงครามแห่งคาร์ลอสในอดีตเนี่ยมีการพูดถึง Pokemon จากดินแดนอิชูอยู่เยอะทีเดียวเลยใช่ไหมครับ คิริกิซันกับโคมาทนะก็มาจากดินแดนอิชูนะครับ กามะกาลุและโกลุของอัศวินปริศนาที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ ก็เป็น Pokemon จากดินแดนอิชูเหมือนกันครับ ยังไงเราก็มารอดูกันนะครับว่า Pokemon เหล่านี้เนี่ยจะได้ร่างอดีต หรือร่างใหม่ในเกม Legends ZA หรือเปล่าและอีกหนึ่ง Pokemon ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือซีการ์ดครับ Pokemon ผู้รักษาสมดุลแห่งดินแดนคาร์ลอส ในตัวเกมภาค original อย่างภาค เอ็กซ์ วาย เนี่ยต้องเรียกว่าซีการ์ดถูกทิ้งให้เหงาเลยครับ แทบไม่มีการพูดถึงอะไรเลย ไม่มีเนื้อเรื่องหรือส่วนเสริมอะไรให้เราได้ตื่นเต้นกับ Pokemon ในตำนานตัวนี้เท่าไหร่เลยครับ ทั้งนั้นที่ความจริงแล้วซีการ์ดมีความสำคัญต่อดินแดนคาร์ลอสมาก เพราะว่าเขาจะคอยออกมาสยบ Pokemon ที่ทำให้เสียสมดุลในธรรมชาติของคาร์ลอส อย่างเจ้าเซอร์เนียสหรือว่าอีเวนทัลนะครับ และตัวซีการ์ดเองตอนที่เขาอยู่ในดินแดนคาร์ลอส เขาก็จะแบ่งเซลล์ในร่างกายของตัวเอง ในเกมเนี่ยมันแบ่งเป็น หนึ่งร้อย เซลล์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าตามตำนานของคาร์ลอสแล้วเนี่ยมันน่าจะแบ่งเซลล์แบบนับไม่ถ้วนเลยนะครับ อาจจะเป็นหลายแสนหลายล้านเซลล์ ทิ้งไว้ทั่วดินแดนคาร์ลอสครับทำให้ซีการ์ดเขาจะรู้ความเป็นไปของดินแดนนี้ตอนที่เกิดสงคราม ตอนที่เกิดอะไรต่างๆขึ้นมา ซีการ์ดจะรับรู้ทั้งหมดนะครับ ผมเลยคิดว่าเขาจะต้องมีส่วนสำคัญแน่ๆครับ ในเกมภาค Legends ZA และผมก็คิดว่าผู้พัฒนาก็คงไม่อยากจะทิ้งเนื้อเรื่องของซีการ์ดเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเกมทุกภาคของ Pokemon ก็จะมีภาคเสริมออกมา ในช่วงหลังก็จะเป็น ดี แอล ซี นะครับ แต่ภาค เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันไม่มีภาคเสริมที่ซีการ์ดได้มีบทเด่นเลยครับ เพราะตอนนั้นเขาไปทำรีเมคภาค Omega Ruby แล้วก็ Alpha Sapphire และนอกจาก Pokemon ในตำนานนะครับ มันก็ยังมี Pokemon อีกมากมายหลายตัวที่อาจจะได้ร่างในอดีต หรือร่างวิวัฒนาการที่สามารถค้นพบได้ในยุคอดีตเท่านั้น เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นตัวไหน หรืออยากให้เป็นตัวไหนก็ลองมาคุยกับผมในช่องคอมเมนต์นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้เจ้าแมมมูมันได้นะ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในสัตว์ขี่ที่สำคัญของเกมภาค เอ็กซ์ วาย นะครับ หรือ Pokemon ที่มีส่วนสำคัญกับดินแดนคาร์ลอสอย่างเจ้าโกโกสเองเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจที่จะมอบร่างอดีตให้มันนะครับสำหรับ Pokemon ที่มีร่างอดีตเนี่ยผมอาจจะทำคลิปเพื่อเล่ารายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับว่าทำไมในอดีตมันถึงมีรูปร่างหน้าตาแบบนั้นทำไมถึงแตกต่างจากยุคปัจจุบันอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะรู้มากกว่าครับว่าเพื่อนๆอยากให้ตัวไหนได้ร่างอดีต หรือว่าร่างใหม่ในเกมภาคนี้ จุดหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับก็คือตอนที่ผมไปสำรวจในพระราชวังพาฟูมเนี่ยผมเจอรูปปั้น ของมินิริวด้วยนะครับ โดยปกติแล้ว Pokemon เนี่ยบางทีเขาก็ชอบเอาอะไรมาใส่ทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วเวลาผ่านไปหลาย ๆ ปีเขาก็เอามาเสริมเนื้อหาให้กับมันอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้เจ้ามินิริวเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นเพียงแค่รูปปั้นเท่านั้นแหละครับ แต่ถ้าหากว่าทางผู้พัฒนาอยากจะใส่ส่วนเสริมเข้ามามอบร่างใหม่ให้กับมันมินิริวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แฟนๆ Pokemon คงจะดีใจนะครับถ้าหากว่ามันได้ร่างใหม่ เพราะว่าไคริวเนี่ยร่างสุดท้ายของมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่โด่งดังที่สุดในซีรีส์ Pokemon เหมือนกันครับ ผมเนี่ยอัดเสียงไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็กะจะตัดต่อให้เสร็จวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ครับ ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก ครับ จู่ๆทาง Pokemon ก็ปล่อยแอนิเมชันพิเศษของไคริวนะครับ ก็คือไคริวกับพนักงานส่งไปรษณีย์ออกมา แล้วก็มีเห็นไคริวนะครับบินผ่านเมืองมิอาเร่ซึ่งเป็นเมืองสำคัญของ Pokemon Legends ZA ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่านอกจากแอนิเมชันตอนพิเศษแล้วเนี่ย มันจะยังมีอะไรพิเศษพิเศษเกี่ยวกับไคริวอีกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ไว้รอดูกันละกันนะครับ อันนี้ก็อาจเสริมเข้ามาแบบพิเศษมากๆ ก่อนจะจบคลิปเลยฮะ และนอกจากฟอร์มอดีตหรือว่าฟอร์มใหม่ๆ ที่จะได้เห็นในเกมภาคนี้แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นที่จดจำและหลายๆ คนก็ชอบมากๆ เกี่ยวกับเกมภาค เอ็กซ์ วาย หรือว่าภาคต้นแบบนะครับ นั่นก็คือร่างเมกานั่นเอง ซึ่งผมก็มั่นใจว่าในเกม Legends ZA จะต้องมีเมกาใหม่ๆ แน่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงท้ายของ trailer ก็มีการเอาสัญลักษณ์ของเมกาสโตนนะครับออกมาโชว์ด้วยนิดหน่อยก่อนที่จะปิดคลิป trailer แรกไปนะครับ ใครอยากให้มีเมกาตัวไหนเนี่ยลองมาคุยกันดูครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนที่เราจะได้เห็นของจริงกันในข้อมูลใหม่ๆ ที่จะถูกอัปเดตใน Pokemon Day ในวันนี้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื้อหาที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการคาดเดาจากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเท่านั้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆรับฟังกันเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆอีกครั้งครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับ และถ้าอยากจะแบ่งปันเนื้อหานี้ให้กับเพื่อนๆของคุณก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่กับคลิปของ Pokemon ในคราวหน้านะครับ วันนี้ผมต้องจากไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ